สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแข่งบอลยิงจุดโทษสามลูกครับแข่งกับเพื่อนครับมาดูใครจะชนะครับ ไปดูเลยครับ เฮ้ย <laughs> โหดเกิน ไม่มีใครเข้านะครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ <laughs> ไม่เข้าครับ เพื่อนผมยิงเหรอครับ เพื่อนผมยิงเหรอครับ เอาไปลูกสุดท้ายครับ ลูกวัดใจแล้ว มาดูใครจะได้ที่หนึ่งครับ เอ้ยเข้าครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งครับ มันลูกที่สามแล้ว เราจะแข่งกันต่ออีกนะครับ จนกว่า จะมีคนรับไม่ได้นะครับ โอ้ไม่เข้า ถ้าเขายิงเข้าคือจบเลยครับ มาเขาครับพี่น้อง มาเขาครับ เดี๋ยวต่อไหมครับเดี๋ยวก็สิจบ ไม่เข้า โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้าครับ ชนะครับ นะครับ เดี๋ยววันหน้ามาดูกันใหม่ครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับผมครับ